นี่อัดวิดีโออีกแล้วพี่อัดวิดีโอแล้ว
ไปพี่เจี๊ยบขึ้นมายังครับ เอาไป
นะครับ ตอนนี้ขบวนเรามา ครบกันหมดแล้วครับ เริ่มเดินทางเข้ากันต่อเลยนะครับ มอมมากรถ วิดีโอครับวิดีโอ เป็นไงมั่งเส้นทางต่อจากนี้เข้าไป
ฝุ่นเพียบเลยครับ
ฝุ่นเพียบแต่เมื่อกี้ผมไม่รู้ว่าใครนะ ไม่รู้ว่าแก้ตัวหรือเปล่า
โอ้ยไม่ได้ตดนะคิตตี้ตดนะแหมแหมแหม
แซวเล่นครับแซวเล่น ครับเดินทางกันต่อ